สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเทอร์เน็ตนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ 29 มิถุนายน 2565 สื่อมวลชนของอิหร่านนั้นได้รายงานข่าวนะครับว่าอาลีบาเกรีดานีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านเข้าพบและพูดคุยกับทางด้านอาเมดบินฮัสซันอันอามาดี รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงต่างประเทศของกาตาร์และทางด้านโมฮัมเหม็ดอันคาลิฟีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศฝ่ายกิจการภูมิภาคโดยการพบปะพูดคุยนั้นเจอกันที่กรุงโดฮาเมืองหลวงของประเทศกาตาร์เมื่อเย็นวันที่ 28 มิถุนายน 2565 โดยทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศของอิหร่านนั้นเป็นหัวหน้าคณะผู้แทนเจรจาโดยมีการแสดงถึงความจำนงว่าทางด้านประธานาธิบดีอิบราฮิมไรซีผู้นำของอิหร่านนั้นมีกำหนดการที่จะเดินทางเยือนกาตาร์และเช่นเดียวกันครับก็ทางด้านผู้นำของกาตาร์นั้นก็ยังมีกำหนดการที่จะเดินทางไปเยือนอิหร่านเช่นเดียวกันซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของผู้นำทั้งสองประเทศในการที่จะกระจายความเสี่ยงและก็การปรับปรุงความร่วมมือความสัมพันธ์ระหว่างกันอย่างจริงจังอีกครั้งหนึ่ง ตามรายงานเปิดเผยว่าการหารือเป็นไปเพื่อขยายความสัมพันธ์แบบทวิภาคีการพัฒนาความสัมพันธ์ในหลายระดับและการเสริมสร้างความร่วมมือ ร่วมกันเนี่ยครับทั้งนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านยังขอบคุณกาตาร์ที่เป็นเจ้าภาพในการเจรจาระหว่างอิหร่านกับผู้แทนของสหภาพยุโรปเพื่อยกเลิกมาตรการการคว่ำบาตรอิหร่านที่จัดขึ้นในช่วงเย็นของวันที่ 28 มิถุนายน 2565 เช่นเดียวกัน หลังจากที่มีการหยุดการเจรจาที่เวียนนาเป็นเวลานานหลายเดือนการเจรจาก็เริ่มขึ้นอีกครั้งที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับการเจรจานั้นก็จะพิจารณายกเลิกมาตรการการคว่ำบาตรระหว่างอิหร่านและก็สหรัฐอเมริกาโดยกำหนดคุยเจรจากันทางอ้อมผ่านผู้แทนของสหภาพยุโรปเอนริกโมรานะครับในขณะเดียวกันเลขาธิการของสหประชาชาติอันโตนิโอกูเตเรสก็ได้ออกมาเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรต่อต้านอิหร่านฝ่ายเดียวของสหรัฐโดยทางด้านเลขาธิการสหประชาชาติระบุว่าข้อตกลงเนี่ยครับ JCPOA ยังคงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในการแก้ไขปัญหานิวเคลียร์ของอิหร่านแล้วก็การทูตแบบพหุภาคีนะครับ ในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีอิบราฮิมไรซีผู้นำของอิหร่านเรียกร้องให้มีการยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรโดยเร็วโดยระบุว่าพวกชาติตะวันตกทำการกดขี่และกล่าวหาว่าสหรัฐอเมริกาและประเทศในยุโรปนั้นเป็นฝ่ายละเมิดข้อกำหนดข้อตกลงนิวเคลียร์ในปี 2558 ซึ่งเป็นที่รู้จักกันอย่างเป็นทางการในชื่อของแผนปฏิบัติการร่วมครอบคลุมหรือว่า JCPOA นั่นเองนะครับ ในการให้สัมภาษณ์ทางสถานีโทรทัศน์ผู้นำของอิหร่านนั้นยังตอบโต้ต่อมติล่าสุดของ IAEA ที่อ้างว่าอิหร่านมีความร่วมมือไม่เพียงพอในประเด็นในการป้องกัน โดยทางด้านประธานาธิบดีอิบราฮิมไรซีบอกว่าเราเคยพูดหลายครั้งแล้วว่าการแก้ปัญหานี้ไม่สามารถใช้เป็นการบีบบังคับให้เรายกเลิกหรือถอนตัวจากตำแหน่งด้านนิวเคลียร์ของเราในปัจจุบัน นี่คือเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับทั้งในเรื่องของการเจรจานิวเคลียร์และก็เรื่องที่ทางด้าน อิหร่านนั้นเนี่ยครับกลับไปเชื่อมความสัมพันธ์กับกาตาร์อีกครั้งหนึ่งเป็น เรื่องที่ดีนะครับก็จะทำให้เห็นว่าเวลานี้ในภูมิภาคตะวันออกกลางนั้นเนี่ยการเดินสายของทางด้าน มกุฎราชกุมาร ซาอุดีอาระเบียรวมถึงทางด้านอิหร่านรวมถึงทางด้านในส่วนของ ซีเรียนั้นเนี่ยเป็นการเชื่อมเข้าหากันอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับนั่นก็คือจะทำให้ความมั่นคงในภูมิภาคแห่งนี้เกิดเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นแล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับผู้นำของอิหร่านนั้นได้พูดคุยนะครับชัดเจนกับทางด้านผู้นำของอิรักเนี่ยนะฮะว่าสิ่งสำคัญนั่นก็คือว่าเวลานี้ต้องขจัดอิทธิพลของรัฐไซออนิสต์แล้วก็ขจัดอิทธิพลของต่างชาติที่เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์แล้วก็ทำให้ประเทศต่างๆในภูมิภาคนั้นเกิดความแตกแยกออกไปจากในส่วนของตะวันออกกลางครับ